อาตมาไปประเทศอินเดีย เห็นความเสื่อมโทรมของพระพุทธศาสนาตั้งแต่คราวเป็นฆราวาสเป็นฮิปปี้อยู่นู่น รู้สึกสลดใจมากว่าขนาดบ้านเกิดเมืองนอนของพระพุทธเจ้าถึงขนาดนี้ต่อไปจะมีอะไรเหลือในประเทศไทย พอถึงวันคริสต์มาส ซึ่งเป็นวันสำคัญของพี่น้องชาวคริสต์ ถ้าเทียบกับพวกเราก็คือวันวิสาขะ วันคริสต์มาสเป็นวันเกิดขึ้นของพระเยซูในโลกที่เขาเคารพนับถือพระศาสดาพระเยซูคริสต์ พี่น้องชาวคริสต์ทั่วโลก จัดงานวันคริสต์มาสเนี่ยยิ่งใหญ่กันมโหฬารแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวจะมีดาวมีอะไร ทำรูปดาวรูปโคมประดับประดาโคมไฟและลึกถึงดาว ดวงแรกที่เป็นดวงวิญญาณของพระเยซูมาเกิดลอยมาเกิดไปที่หมู่บ้านเบธเลเฮมอะไรต่างๆพวกนั้นเขาลำลึกนึกถึงเขาจัดงานกัน แต่พอถึงวันเกิดของพระพุทธเจ้าจริงๆเรากลับไม่ได้สนใจ อาตมามีความคิดว่า เราจะภาคเพียรพยายามปลุกเร้าชักชวนพี่น้องเราให้ระลึกถึงสิ่งเหล่านี้